อีกตักรอบไหม อีกสักนิดหนึ่งเนาะ จะมีพอ สวัสดีพี่น้องป้องไปพระรุงแม่ป้าพระอาแม่อานะครับวันนี้พบกับ ARINE AROI เหมือนเดิม วันนี้ยังกินขนมจีนน้ำยาเก่าค่ะเว้ย วันนี้สูงแท้ เนาะ ขนมจีนน้ำยาไก่น้ำยาป่าเหมือนเก่า แล้ววันนี้ มีของแหนมนิดหน่อยก็คือ ตำแตงเนาะ หมูกรอบเดี๋ยวเปลี่ยนเก้าอี้กันไอ้ต่ำต่ำ มีสูงขึ้นมาหน่อย มาเริ่มค่ะ เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวไปเอาหูฟังมันจะได้เสียงชัดๆ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อุ้ย เริ่ม เนาะ คำใหญ่ตุ้ยๆเนาะ วันนี้หนาว วันนี้หนาวพี่น้องค่ะ หนาวหลายหนาวโพดโพ อะไรร้อนๆพอมีแหงมีแรงนะคะ ใส่พริกไอเบิร์ด น่าจะเผ็ดอยู่ ไม่เผ็ดหลาย ตำแตงยั่วๆจ้า น้ำยาป่าโคราชยั่วๆจ้า อะไรก็ยั่วหมดเนาะ มีหมูกรอบแก้เผ็ด พ่อใหญ่เป็นคนทำนะคะ อร่อยอยู่ แต่คล้ายกับเกลือตกใส่ รสเกลือขวง แต่ก็เนาะว่าทำกับน้ำจิ้มบ๊วย น้ำพลัมซอสอะ พลัมซอสคืออะไรเนาะ พลัมรสพลัม ไม่ได้กินแบบยั่วสักหน่อย ยั่วโมโห ปีกไก่ยั่วอยู่ ตำแตง ขนมจีนนี่เป็นอาหารที่ทำแล้วกินได้มื้อวันนะพี่น้องค่ะ คิดเหมือนกันไหม ขนมจีนนี่ทำแล้วกินได้มื้อวันเนาะ นี่มีอาตีนไก่ โอ้โห แทะแล้วแทะอีกอยู่ หน้าหนาว แล้วก็โควิดด้วยเนาะ โควิด อยู่แต่บ้านก็กินหลายหลาย กินนู่นกินนี่อีกนั่น น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น แต่ก็ balance with winter นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเราต้องมีไขมันเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ Making fats and cholesterol from make the body is keep warming ว่าสันเนาะ คล้ายจะมีสาระ คล้ายอ่ะเข้าใจคำว่าคล้ายไหมคะ คล้ายมีสาระ แต่ไม่รู้จะมีสาระหรือเปล่า เผ็ด จะแซ่บ เหลือกึ่นเยอะมากเลยไม่รู้จะทำอะไร กึ่นไก่เมนูกึ่นไก่ทำอะไรอร่อยคะ ทอดกระเทียมพริกไทยไหม กึ่นไก่เหรอ ทอดกระเทียมพริกไทยมันจะอร่อยไหม อันนี้ลืมโชว์ มีขนมไข่จิงโจ้ราดซอสนะคะ อีกหนึ่งแก้เผ็ดกับ pork belly grill เนาะนาง grill นางไม่ได้อบ เผ็ด เผ็ดน่ะ แต่ก็ไม่อิ่มอ่ะ อีกสักรอบไหม อีกสักนิดหนึ่งเนาะ จะมีพอเดี๋ยวกินไปหมด ตักไปเพิ่มอีกสักรอบหนึ่ง เบิ้ล One more times one more time time นะคะแอบสอนภาษาอังกฤษหนึ่ง time ถ้า time one time หนึ่ง time หนึ่งเทือนะ time เฉยๆถ้า two time อะ two times บัดนี้ two time the second times ครั้งที่สองค่ะ ร้อน ใส่น้ำยา ใส่ปลาร้าปกติ น้ำปลาร้าปกติใส่ตะแกรงเนี่ยแล้วก็คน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 เอากากออกเอาน้ำ ขนมจีนก็จะรสนะคะรสจริงๆรสแบบ รสอีหลีอีหลีอีหล่อหล่อมากเลยค่ะ อร่อยแซ่บอร่อยนัวจะต้องเบิ้ล ฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจอะไรเขาเรียกว่าเพราะอยู่บ้านอิตาลีเขาเรียกว่า พาสต้า พาสต้าพาสอย่าง กึนไก่กึน ตำแต่งใส่ตู้เย็นไว้กินกับไส้กรอกอีสาน พอเริ่มอร่อยขนมจีนก็ ฟาสขนมจีนเถอะ วันนี้พักลูกโดดนะคะเพราะเผ็ด เผ็ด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 พอ ปีกไก่น้อยเปื่อยเปื่อยเสียดาย ไม่มีตีนไก่ ไปร้านแล้วเขาปิดเขาหมดในโควิดนะโอ๊ยเบื่อ เผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่เราก็ถึงเรียกว่าจัดเผ็ดจัดเผ็ดก็ หมดแล้วค่ะ จัดเผ็ดก็เผ็ดรสเผ็ดเหลือ น้องเอ๋ย หมูกรอบแค่เผ็ดแบบกรุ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 บเนาะ ป้าชื่อคือตั้งมาหลายค่ะ กินมาหมดจะไป อิ่มขนมจีนด้วย ก็ หลายคนก็จะถามว่า ออยเธอแต่งหน้าไปไหนหรอเนาะ เราแต่งหน้าอยู่บ้านต้านโควิด อยู่บ้านต้านโควิดแต่งหน้าต้านโควิดฮะ อ๋อ อืม กรอบแบบยั่วยวนมาก คำสุดท้าย พอที่บ้านโทรมาจากที่บ้านนิดนึงไปแอบใบหวยที่บ้านก่อนนะคะ เป็นบอกตรงกับมันน้ำหนึ่งสามสามงวดแล้วงวดที่สี่จะไปว่าไงคะ งวดที่สี่จะเอายังไง ไว้เจอกันใหม่เนาะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ